วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องของความสำคัญของกรอบแว่นกับเลนส์โปรเกรสซีฟ สวัสดีครับ พบกับผมปรมาจารย์โบบิ ผู้เชี่ยวชาญด้านเลนส์แว่นตาโปรเกรสซีฟอัจฉริยะ3มิติเฉพาะบุคคลอย่างยิ่งยวดประจำศูนย์แว่นตา ISOPTIK ความล้มเหลวส่วนใหญ่ของการทำแว่นโปรเกรสซีฟส่วนประกอบหนึ่งมาจากกรอบแว่น ถ้ากรอบแว่นไม่พอดีใส่แล้วตำแหน่งแว่นไม่คงที่มีการเลื่อนไหลลงมา หรือมีการเอียงไปก็เอียงมาจะทำให้คุณภาพการมองเห็นแย่ลงถึง 80% กรอบแว่นที่เหมาะจะทำเลนส์โปรเกรสซีฟที่ศูนย์แว่นตา ISOPTIK เราจะแนะนำให้ใช้กรอบแว่น Lindberg กับ Tom Davy ซึ่งเป็นกรอบแว่นสั่งผลิตเฉพาะบุคคลสามารถที่จะเลือกความยาวขาได้สั้นปานกลางหรือยาวพิเศษ เลือกความยาวขาได้ถึง 200 มิลลิเมตรการที่ขาแว่นสั้นไปหรือยาวไปก็จะมีผลต่อการใช้งาน ถ้ายาวไปก็จะเกะกะและไม่สวยงาม ถ้าสั้นไปก็จะทำให้กรอบแว่นเนี่ยไม่อยู่ในตำแหน่งที่พอดีทำให้กรอบลื่นไหล ความยาวขาแว่นจึงมีความสำคัญ ขนาดของแว่นก็มีส่วน ถ้าแว่นใหญ่ไปก็จะเกิดอาการที่เราเรียกว่าแว่นล้นหน้าทำให้แรงหนีบของแว่นที่ทำต่อขมับเขาเรียกว่าแรงหนีบเป็นลบทำให้ใส่แล้วเนี่ยเจ็บหลังหูได้ง่ายกว่า ถ้ากรอบแว่นมีขนาดเล็กไปก็จะแลดูไม่สวยงาม นอกจากนั้นแล้วมีผลกระทบต่อมุมมองในการมองเห็นด้วย แล้วก็จะเกิดมุมเท ผมอธิบายง่าย ๆ ก็คือ ถ้าเกิดแว่นมีขนาดเล็กกว่าใบหน้าเนี่ยตัวขาจะกางออกเวลาใส่เนี่ยแว่นจะไหลลง ขนาดของกรอบแว่นจึงมีความสำคัญมากทีมงาน ISOPTIK เราพิถีพิถันในการเลือกกรอบแว่นเฉพาะบุคคลให้กับลูกค้าแต่ละคน แล้วก็สั่งผลิตขึ้นมาอย่างเฉพาะเจาะจง เพื่อให้ได้กรอบแว่นตาที่ใส่สบายที่สุด ให้คุณภาพการมองเห็นที่ดีที่สุด และมีน้ำหนักเบาดูสวยงาม เสริมบุคลิกภาพ ช่วยทำให้เลนส์โปรเกรสซีฟทุกคู่ใช้งานได้เต็มศักยภาพมากที่สุดสำหรับวันนี้ผมปรมาจารย์โบบิขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ